สวัสดีทุกคนนะครับที่รับชมอยู่ในตอนนี้ก็วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับกับเต้ยเบต้าแต่วันนี้เราไม่ได้มาอยู่กับปลากัดนะครับคือวันนี้เราจะมาพูดถึงพืชเศรษฐกิจที่ตอนนี้เป็นไม้ประดับที่มาแรงมากนะครับใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ทุกคนคิดนั่นแหละครับ กล้วยด่างนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าหน่อเขาเนี่ยราคาแตะหลักหมื่นเลยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องได้ดู ไม่ว่าจะเป็นในช่องข่าวหรือว่าช่องทางไหนเนี่ยตอนนี้คือกล้วยด่างเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องรู้จักคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมกล้วยด่างเนี่ยถึงราคาแพงนะอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับกล้วยด่างก่อนนะสำหรับกล้วยด่างนะครับก็เป็นพืชตระกูลเดียวกับกล้วยอะไรคุณผู้ชมมันก็เป็นกล้วยเนาะจะพูดให้งงทำไมก็ไม่รู้นะครับก็กล้วยนะครับเป็นพืชตระกูลล้มลุกนะครับที่ขยายพันธุ์ได้โดยการแตกหนอนะครับหรือว่าจะเป็นการเพาะเมล็ดนะครับจะเห็นได้ว่ากล้วยบางชนิดเนี่ยจะมีเมล็ดด้วยอย่างถ้าใครเนี่ยเคยเห็นกล้วยตานีเนี่ยกล้วยตานีก็จะมีเมล็ดด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นการเพาะแบบ เพาะเนื้อเยื่อซึ่งวิธีการนี้จะเพาะกล้วยเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับได้แบบจำนวนค่อนข้างเยอะเยอะแบบเยอะมากนะครับพอพูดมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนก็ต้องสงสัยแล้วว่าทำไมกล้วยด่างเนี่ยถึงมีใบแบบเป็นสีด่างขาวแดงอะไรเงี้ยคือมันเป็นสีที่แปลกออกมานะก็คือกล้วยด่างนะครับเกิดจากการกลายพันธุ์นั่นเองนะครับเกิดจากการกลายพันธุ์ทางธรรมชาตินะครับจะเกิดจากกลไกของยีนด้อยนะครับที่แฝงอยู่ในพันธุกรรมอาจจะเป็นสีด่างเหลืองสีด่างขาวหรือว่าจะเป็นสีเผือกแล้วก็เป็นลวดลายต่างๆนะครับแล้วก็ที่มาของกล้วยด่างอีกทีนึงก็จะมีการพัฒนาสายพันธุ์ของเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศหรือว่าต่างประเทศผมต้องอธิบายอย่างนี้นะว่ากล้วยด่างเนี่ยเขาดังมาตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วเนาะแต่ว่า สองปีที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าหน่อกล้วยเนี่ยจะประมาณพันกว่าบาทนะในตอนนั้นนะหน่อกล้วยด่างอะไรเงี้ยแต่ในช่วงปีนี้รู้สึกว่ากระแสเนี่ยจะแรงมากเพราะว่าการเพาะกล้วยด่างเนี่ยมันไม่ได้แบบเพาะออกมาปุ๊บเราจะได้ด่างทุกต้นไม่ใช่นะครับคือมันก็มีความเสี่ยงที่ว่าบางต้นเนี่ยลายอาจจะสวยหรือบางต้นเนี่ยอาจจะไม่มีลายแล้วเธอมีลายหรือเปล่าพามจังหวะนี้นิดหน่อยผมก็เล่นน่ะบอกเลยคือบางคนเนี่ยอาจจะมองตรงเนี้ยว่าเอ้ยกล้วยด่างมันไม่น่าราคาแพงนะพวกเนี่ยปั่นขึ้นมาหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองวิเคราะห์กันว่าเหตุผลเนี่ยอ่าทำไมกล้วยด่างเนี่ยถึงราคาแพงกันนะก็คือเขาหายากแล้วก็เวลาเพาะเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเนี่ยได้จำนวนต้นเยอะหรือเปล่าที่จะเป็นสีด่างแล้วก็ระยะเวลานะครับในการใช้เลี้ยง ต้นกล้วยแต่ละต้นด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมันเป็นที่ต้องการของเกษตรกรที่จะเอาไปเพาะพันธุ์นะครับแล้วก็เอามาขายต่อนะครับตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ราคากล้วยเนี่ยราคาสูงและอีกอย่างหนึ่งนะครับมันอาจจะเป็นที่กระแสด้วยครับตอนนี้คือทุกอย่างนะครับถ้ามันเป็นกระแสขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่า ราคาเนี่ยมันต้องพุ่งเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับและอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผม เห็นค่อนข้างบ่อยนะเวลาแบบเปิดไปเจอคลิปเขาขายกล้วยด่างอะไรเงี้ยผมจะเจอคอมเมนต์ประมาณว่าเฮ้ยมันสร้างกระแสไอ้พวกซื้อเนี่ยแบบเป็นพวกโง่อะไรเงี้ยพวกแบบรวย เออผมผมมองว่าไอ้ตรงเนี้ยมัน มันเป็นความคิดของคุณอ่ะเป็นความคิดส่วนตัวของคุณอ่ะคือบางคนเนี่ยเขาต้องการจะซื้อมันเป็นความสุขทางจิตใจของเขาเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นความพอใจของเขาอ่ะ คือ บางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่มีค่าสำหรับคุณแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะมีค่าสำหรับคนคนนึงก็ได้ครับ คือเราไม่รู้เลยนะครับว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่อ่ะมันมีมูลค่าขนาดไหนนะถ้าเราไม่ได้ลงไปเล่นเองอย่างผมเนี่ยผมเคยนะเมื่อก่อนทำปลากัดเนี่ยบางคนเนี่ยมองว่าผมแบบติงต้องบ้าหรือเปล่ามาทำอะไรที่มันแหวกแนวนะแต่ปัจจุบันนี้ครับ คือผมพิสูจน์ให้ทุกคนดูแล้วว่ามันสามารถทำเป็นอาชีพได้จริงๆนะเอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับกล้วยด่างสำหรับใครที่เป็นนักลงทุนเกี่ยวกับการทำเกษตรเกี่ยวกับการทำไม้ฟอกอากาศการทำไม้ประดับต่างๆเนี่ยใครมีประสบการณ์อะไรก็ผมฝากหน่อยนะครับเอามาแชร์ให้ผมดูบ้างนะเพราะว่าใจเนี่ยผมก็อยากจะทำตอนนี้อยากจะทำเคตัสแล้วก็อยากจะทำเป็นอ่าพูนะครับเป็นพูด่างอะไรเงี้ยเพราะว่า ส่วนตัวแล้วผมผมชอบปลูกต้นไม้ตั้งแต่เด็กแล้วเนาะก็ อ่าถ้าปลามันลงตัวแล้วเนี่ยผมก็จะลงไปศึกษาอย่างอื่นด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมผมต้องบอกไว้ตรงนี้นะครับว่าความคิดเห็นตรงนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับถ้าใครเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงแตกต่างยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาพูดคุยกันได้นะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับเพราะว่าความคิดเห็นเป็นความคิดเห็นของคุณนะ แล้วก็วันนี้ผมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับบ๊ายบาย